เออ 16,000เออ200เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมเบเกอรี่นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม อันดับแรกเราต้องไปดูตารางงานจ่ายก่อนว่าเกมนี้ เป็นยังไงนะผมว่ายังแตกดีอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไม่ค่อยดีเหมือนเดิม นะครับผมนะถ้ายังไม่ดีก็เดี๋ยวผมพาเข้าเบ็ดพาเข้าสูตรเลย ผมขอ10ทีแบบเทอร์โบก่อนนะเอาดวงทิ้งไปก่อน ผมขอเอาดวงทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าช่วงแรกดวงแม่งไม่ดีแน่นอนเป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยพอได้มาพอได้ถูๆได้ไทยอยู่ เออพอได้ถูๆได้ไทยอยู่ ก็ไม่ใช่วะขออีก10ทีเอ้ยไม่ใช่ขออีก10ทีครับผมไม่ขึ้นเป็ดเฉยเลย มาอยู่ ไม้เห็นอยู่ ไม้เห็นอยู่ว่าแบมแบม เช็คไป ไม้เห็นอยู่ว่าแบมแบม เนี่ยดูดิ ขออีก10ทีขออีก10ที เอ้ยแต่บทจะไหลก็ไหลนะเอาดิ เออเอาดิบทจะไหลก็ไหลนะ บทจะไหลก็ไหลนะเอาดิ ไปครับผม เออ บทจะไหลก็ไหลบทจะไหลก็ไหล200เอ้ย124จะ200ได้ไงล่ะ ผมขออนุญาตกดเข้าสู่เลยนะผมตัวไหนจ่ายแพงกดตัวนั้นครับผมไปครับผมเริ่มครับ10ทีนะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับผมมา เรามาดูสูตรนี้กันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ เออ สูตรนี้เป็นยังไงไปดู มาดิ กูไหลอยู่นะไหลจัดอยู่นะ กู26แล้วด้วย กู28แล้วด้วย ถือว่าสวย ถือว่าสวยงามถือว่าสวยงาม ผมขอเทอร์โบไปเลย ผมขอเทอร์โบไปเลย13,900มาดิดอกสุดท้ายมาเอาให้ชัวร์16,000 240สวยงามก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม